งาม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  โอ้ชีสเค้กเออชีสเค้ก งามงามงาม
ลอยอยู่บนท้องฟ้า
งามงามอ้าว โอ้ยงามงามงาม งาม
โอ้ยหลับกันหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แล้วทอมหายไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่
แม็กซ์ล่ะ
อ๋อกำลังเดินตามมา
อ๋อเหรอ
มาแล้ว
นี่กันไหม
เดี๋ยวเธอพูดว่าอะไรนะ
ฉันบอกว่าฉันอยากไปปิกนิก เธออยากไปไหม
อ๋ออยากสิแต่ต้องปลุกพวกนั้นก่อนนะ
ปลุกเลย ตื่น ตื่นแล้วตื่น
เดิ
ตื่นตื่น
นเดิน
ตื่นตื่น
โอ้ยเป็นไรอ่ะ
ตื่น แล้วอะไรเนี่ย ฉันเพิ่งนอนอยู
ฉัน่ ก็เหมือนกัน
ฉันอยากไปปิกนิกไง พวกเธออยากไปไหม
อยากดีอยากอยากอยากอยู่บ้านมายี่สิบสี่ชั่วโมง
ฉันก็อยาก แล้วเธอจัดของเรียงล่ะ ฉันยังไม่ได้จัดแต่เตรียมไว้หมดแล้ว อยู่ทางนี้น่ะ
โอเคโอเคโอ้ ว้าว เดินไปเลยสิ โอ้ทำไมทางมันแคบอย่างนี้เนี่ยโอ้อะไรบังกล้องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเธอ พวกเธอลืมปลูก เจลลี่น่ะ
โอเคฉันปลุกให้ เธอเดินไปก่อนกันเลยก็ได้นะ
โอเค ไปเร็วไปเร็ว รอฉันด้วย
เอาอิตาบ้าจะยืนอย่างนี้เหรอเอาฉันหลับในน่ะ เธอเอ้ยพี่ฉันนี่ก็โอ้ยฉันล้มอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ไงล่ะ ของที่ฉันเก็บไว้
โอ้โหเยอะจริงๆ
ก็ไปปิกนิกกันไง
เออเออ
เร็วๆรีบๆจัด
โอเคเอิมฉันต้องจัดอะไร โอเค
จัด อะไรก็ได้เก็บ
โอ้ยพวกเราจะไม่มาช่วยกันเลยเหรอเออ
ฉันเตรียมฉันเตรียมของไว้ให้เธอด้วยแหละเจลลี่ นี่ไง ของโปรดเธอ จัดของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนี่ ฉันขอถืออันนี้
โอเค โอเคโอเคฉันถืออันนี้แล้วกันนะ โอ้ยทำไมฉันซุ่มซ่าม
กัมมี่ขึ้นมาสิกัมมี่ เดะ
ฉันถือนี้โอ้ย
อ้าว
อ้า
เจ็บไหมกัมมี่
ทำไมเราต่างซุ่มซ่ามกัน โอ้ยโอเคฉันถือนี้
กัมมี่ เธอมีสองชื่อเหรอกัมมี่
เออเรียกเขาว่าเจนดี้หรือกัมมี่ก็ได้เพราะว่ามันมาจากกัมมี่แบร์
อ๋อเจลลี่เบ
โอ้ยเธอจะเข่าโคจะถอยมาทำไมเนี่ยฉันออกไม่ได้ โอเคไปโอ้โห
พวกเธอรู้ไหมฉันมีเรื่องจะเซอร์ไพรส์พวกเธอด้วยแหละ
อะไรเหรอ ใช่ใช่อะไร
ฉันเตรียมที่พักไว้แล้ว ฉันบอกไว้คืนนึง
โอ้เจ๋งมาก
ไปกันเลยไหม
โอเค โอเค รีบไปเลย เร็วที่สุดด้วย
โอเค อยากถึงใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไปเร็วไปเร็ว
ฉันอยากรู้จริงๆว่าที่พักมันจะแบบห้าดาวหรือเปล่า
น่าจะห้าดาวนะ เห็นเขาบอกว่าคนพักเยอะมากเลยแหละ
โอเคไป โอ้ยโอ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยทางแคบอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันลอยฟ้าไปเลยดีกว่า
ฉันบิน
โอ้ยฉันก็ลอยวิ่งโอเค
ฉันฉันรอได้นานกว่า
กัมมี่ไปไหน
กัมมี่อยู่ในมือฉัน
โอเคเฮ้ยจะเดินมาทำไม
อ้าว
โอ้หนอนวิเศษเหรอนี่พูดได้ โอเค เราไปกันเถอะไม่ต้องบ่นมากและทิ้งบ้านเก่านี้ซะ
โอเค ถึงแล้วนี่ไง
โอ้สวยจริงๆนะเนี่ย
ใช่ ฉันเจอเพื่อนด้วยแหละ กระต่ายน้อย <laughs> เธอกลัวกระต่ายเหรอ
ใช่ มันน่ากลัวมาก
โอเค งั้นกระต่ายไปเร็ว เตะเตะเตะ
ขอบคุณมาก
มันเกลียดเธอ เธอรู้หรือเปล่า โอเค ไม่ต้องเถียงกันมาก เอาของมาวางแล้วกินกันเลย
เออเออ
ฉันเทน้ำก่อนนะ ฉันวางแก้วน้ำ
ก็ต้องวางตรงนี้สิ เลื่อนเก้าอี้หน่อยนะ โอ
โอ้ย
้ย
ฉันขอโทษ
เป็นไรไหม
ฉันขอโทษ ฉันขำนิดหน่อยอ่ะ ก็เลยโดน
เอ้ยเสร็จแล้ว
ฉันเสร็จแล้วนะ ใครอยากกินไอศครีมบ้าง
ฉันฉัน no
เอ้า ฉันเจ็บนะ
ขอโทษ ฉันตะกะไปหน่อยโอ๊ย
เปล่า มันแค่อยากให้เธอไปไกลๆอาหารของมันน่ะ
โอเค งั้นถ้านั้นฉันก็ โอเค โอ้ย
งั้นฉันขอปาร์ตี้สักหน่อยหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม เย้ อะน้ำกระต่ายมาแล้วแหละเออเออคุณงาม
บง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 โอ้กระต่ายลอยฟ้า ฉันสงสัยจริงๆ เราจะมาปาร์ตี้หรือว่าเราจะมานอนกองเป็นขี้กัน
ปาร์ตี้เสร็จแล้วก็ไปบ้านพักสิ
เออจริงด้วย เราไม่ต้องนอนที่นี่หรอกนะ
โอเค งั้นใครอยากเห็นบ้านพักบ้าง ฉัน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 
ฉัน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 ฉั น
ต่อยต่อยฉัน
ฉัน
เธอออก
อ้ากระต่ายพูดได้
เธอไปไกลๆหน่อยได้ไหม ทำให้เพื่อนฉันกลัวน่ะ โทษที
ที่รักอะไรหรอ เปล่าหรอกคุณ
เอา
<laughs>
อ้า ตลกจังเลย
โอ้ยฉันวิ่งรอบป่ามาเนี่ย
ไปที่พักกันไหม
ไปส
ไป
ิ ไปไปไปกัน ของเก็บไว้นี่แหละ
อืมเดะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอา
โอเค ถึงแล้วถึงแล้ว ว้า
โอ
วบ้านพัก
้
บ้านพักอะไรเนี่ยมีแต่ประตู ก็ฉันยังไม่ได้เปิดประตูไง งั้นเดี๋ยวฉันเปิดประตูเลยนะ
โอ้ยออกทางเอ้ยออกไปก่อนออกไปก่อน
ออกก่อนสิ ออกก็ไปก่อน หนึ่งสองสาม ถึงแล้ว นี่ไง ว้าว ฉันนอนตรงนี้ ฉันนอนด้วย
อะไรเอ้ยอะไร
ฉันนอนด้วย
วะ โอ้ยพวกผู้ชายต้องนอนโซฟาหรือนี่
เอา Lady First ไงรู้จักหรือเปล่า
เออโอเค lady first โอเค lady first โอเค
อ้าว เธอหลับแล้วนี่ สงสัยเธอปาร์ตี้เยอะไปหน่อยอ่ะ
เอ่ม แฟนฉันก็ขี้เหงาขี้ขี้เศร้าอย่างนี้แหละนะ
กัมมี่กัมมี่มาเร็วมาเร็ว เธอห้ามนอนเตียง เธอนอนตรงนี้ อืม
โอเค lady first ก็ lady first บินหมูกันหรือไง โอ้ย lady first ทำให้ผู้ชายหมดสิทธิ์ เอาแม็กซ์เดินมาสิ
เออหลับในน่ะ
โอ้หลับในไปกี่รอบแล้วตาบ้า โอ้ย โอ้ย ทำไมนายหลับลืมตาเนี่ย เออฉันลืม อืม ตอนเช้า ป๊าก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 
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยอะไรกันเนี่ย ทำไมไก่ขันเช้าจังฮะ
ป๊ากป๊ากมันเป็นหน้าที่ของฉัน
อ้าอ้า
อ้า ฉันออกมาแล้วฉันยอมแล้วแต่ก่อนอื่นฉันขอจูบเธอหน่อย
ไง
อ้า
อ้าวเจ็บ
โอ้ยอย่าซุ่มซ่าม
แม็กซ์ แม็กซ์
อะไร
ตื่นได้แล้ว
โอ้ยฉันหลับในทั้งคืนเลยเหรอ
เธอนั่งเหมือนฉันเลยอ่ะ
โอ้ยเธอไร้มารยาทจริงๆเธอนั่งบนโต๊ะ โอ้ยฉันโอ้ยมันจะ เธอจะปลุกอะไรเช้าอย่างนี้
ฉันเจ็บ
อ้า
อ้า
ฉันไม่ได้เจนคนผลักเธอซะหน่อยพี่ฉันทำต่างหาก ฉันจะออกไปนอกบ้านหน่อยนะฉันจะไปสูดอากาศเนี่ย
ไปไกลๆเลย นี่แม็กซ์อือ
โอ้ยเออ
เขานั่งเหมือนฉันเลยเธอว่าไหมฉันว่าเขาน่าจะเป็นเนื้อคู่
อีไม่ ไม่เหมาะสมเลย
อี
โอ้ย เธอฉันมีแฟนแล้ว เออ ฉันเข้าใจนะว่าเนื้อคู่เป็นยังไงน่ะ ฉันมีแฟนแล้ว
ฉันอยากมีแฟนบ้างจัง
ก็ไป เออไป blind date ในเว็บไซต์ดิ ที่เขาเรียกกันว่า การเดทที่ไม่รู้ว่าคู่ของเราจะเป็นใครอะที่มันบอกว่ามันมันสุ่มเอาอะแล้วก็ให้คุยกันอะเออเธอลองทำดูดิ
อ๋อ ไม่อ่ะ ฉันจะหาคู่เอง
ก็ตามใจ
ฉันไปแล้วนะ
อะไรวะ
เนื้อคู่ฉันคนนี้ไง
อ้าโอ้ยกล้องกล้องฉันฟ้าหมดแล้วเนี่ย <laughs> อุตส่าห์ซื้อมาแสนกว่าบาท <laughs> เออทอมทอมไปสูดอากาศออกมากันดีไหม
เอ๊ะ
โอ้ยโอเค โอเค
ฉันถึงคนแรก เย้ คนที่สอง
โอ้คนที่สาม
ไปไกลๆเลยเธอน่ะ
<laughs>
ทำคนร้องไห้แล้วมันเจ็บปวดจัง
อะไรเธอเป็น popular girl เหรอ จะหรือเธอจะเป็น mean girl
เธอรู้ไหมฉันมาถึงคนแรก
เออแล้วทำไม
แล้วคนที่สอง แล้วคนที่สาม แล้ว
นั่นไม่ใช่คน นั่นเป็นสัตว์เลี้ยง เขาเรียกว่าตัว
<laughs> ฉันมาตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ แล้วตัวที่ห้ากับตัวที่หกล่ะ
ห้า
แล้วหก
หก นี่ไงยะ
อ๋อ วันนี้สนุกมากเลยนะ เธอว่าไหม
ใช่ สนุกมาก สนุกมาก โอ้ย
ปิกนิกเราจบแค่นี้แล้วเหรอ
มั้ง
โอเค bye bye กล้องก่อนไหม
บาย
bye bye bye
บาย
bye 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 bye.